สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ไปซื้อเกาลัดนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ซื้อมานานนะครับ ก็มีสิ่งของบางอย่างนะครับ ที่ดูแล้วก็ แปลกๆนะครับ เมื่อเปิดกล่อง เม็ดเกาลัดนะครับ ซึ่งในกล่องนี้ผมก็ได้ทานไปบางส่วนแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เจอสิ่งที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันนะครับ ว่าสิ่งที่แถมมาในกล่องนั้นเป็นอะไรนะครับ ผมก็ได้ทานไปแล้วหลายเม็ดนะครับ และผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ ในถุงเกาลัดหรือกล่องเกาลัดนะครับ มี พลาสติกขาวๆนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ผมก็ลองดูแล้วนะครับ ก็มาดูเอ้า คิดว่าคงจะเป็นที่แกะเม็ดเกาลัดแน่นอนนะครับ เป็นพลาสติกขาวๆนะครับ คล้ายๆกับ ที่ดีดกีตาร์นะครับ ผมก็ได้ลอง นำมา แกะ เกาลัดดูนะครับ ก็ลองใช้บริเวณที่เป็นแหลมๆนะครับ ที่เป็น ฟันทีๆนะครับ ลองแทะเกาลัดดู มันก็แกะง่ายจริงๆนะครับ ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าพลาสติกตัวนี้นะครับ เขา มีไว้ให้ สำหรับ แกะเกาลัดกินนะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนนะครับ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ยังไม่มีนะครับ เพิ่งเห็นเมื่อ ปีนี้นะครับ สำหรับใครที่เคยเห็นแล้วก็เคยใช้อยู่ก็คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเองนะครับ ที่ หลังจากที่ไม่ได้ซื้อเกาลัดมานานนะครับ ตั้งแต่มีโควิดนี้นะครับ งานวัดต่างๆก็ยกเลิกไปนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะ ได้ทานเม็ดเกาลัดคั่วตามงานวัดต่างๆนะครับ ซึ่งที่ผมซื้อมานี่ก็เป็นงานแสดงสินค้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ผมไปซื้อมาในราคาครึ่งกิโลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ได้ของแถมนี้นะครับ เป็นที่ตักเกาลัดนะครับ ก็ใช้สะดวกดีนะครับ ใครที่เคยใช้นะครับ ก็ลอง หามา ใช้ดูนะครับ ใช้ง่ายนะครับ แต่ก่อนก็จะใช้วิธีใช้ฟันนะครับ แกะเกาลัดนะครับ ก่อนรับประทานนะครับ ต่อมามีที่ตักแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตักได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับ ที่ตักเกาลัดนะครับ หรือของแถมในเกาลัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ ลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ผลดีเหมือนที่ผมได้ใช้ไปหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิป ของทางช่อง longdoo นะครับ ก็จะมีคลิปรีวิวต่างๆ แล้วก็สิ่งของที่มีประโยชน์นะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ทางช่อง longdoo ของเราก็ จะจัดทำคลิปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าสิ่งไหนแปลกๆนะครับ ที่ยังไม่เคยลองกันก็จะนำมาให้ ลองดูกันนะครับ ตามวิถีชีวิตคนบ้านๆที่ใช้ชีวิตประจำวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวคลิป ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง longdoo ของเราไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ